สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างรายการซื้อแบบ Manual กันนะคะ วิธีนี้เหมาะสำหรับร้านค้าที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าเพื่อเติมสต็อกเข้าคลังต่างๆกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้ทุกท่านไปที่เมนูรายการซื้อ หัวข้อดูรายการซื้อ ระบบจะแสดงข้อมูลวันที่สร้างรายการซื้อขึ้นมา หมายเลขรายการ ชื่อซัพพลายเออร์ จำนวนต้นทุน สถานะสินค้า หากของยังไม่มาส่งที่คลัง หรือยังไม่ได้รับสินค้าเข้าคลัง จะขึ้นเป็นรอโอน หากร้านค้ามีการรับสินค้าเข้าคลังเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นเป็นสำเร็จ สถานะการชำระเงิน หากร้านค้ายังไม่ได้ชำระเงินค่าสินค้า จะขึ้นเป็นรอชำระ หากร้านค้าชำระเงินค่าสินค้าเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นเป็นชำระครบ วิธีการสร้างให้คลิกที่ปุ่มสร้าง ระบบจะสร้างหมายเลขรายการขึ้นมาให้ค่ะ กรอกชื่อซัพพลายเออร์ที่ต้องการ สามารถค้นหาหรือคลิกที่ไอคอนดังกล่าว แล้วเลือกรายชื่อซัพพลายเออร์ที่ต้องการได้เลย เลือกสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อ ตัวอย่างเช่น ลำโพง ร้านค้าสามารถแก้ไขจำนวนสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อได้ ตัวอย่างเช่น สิบ ชิ้น หรือสามารถแก้ไขราคาต้นทุนตามจริงในแต่ละรอบได้ ตัวอย่างเช่น ในรอบนี้ราคาต้นทุนถูกลง เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาท สามารถใส่ส่วนลดต่อหน่วย หรือส่วนลดท้ายบิลได้ หากมีการเก็บค่าส่งเพิ่มเติมจากซัพพลายเออร์ สามารถใส่ค่าส่งลงไปได้เลย ตัวอย่างเช่น หนึ่งร้อย บาท หากชำระเงินค่าสินค้าเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มเพิ่มการชำระเงิน กดตกลง หากของยังไม่มาส่ง ให้เลือกเป็นรอโอน และเลือกคลังที่ต้องการเติมสต็อกสินค้า กดบันทึก เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้ว เราจะได้รายการซื้อตามตัวอย่างนี้ค่ะ การสร้างรายการซื้อแบบ Manual ก็จะมีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ